พ่นกันสนิมช่วงล่างอ่ะมันสำคัญจริงๆเหรอ มีลูกค้าถามมากันเยอะเลยครับ รถพี่เพิ่งออกจากป้ายแดง ควรต้องพ่นเลยไหม ที่โชว์รูมเขาพ่นมาให้แล้วอ่ะ ควรต้องพ่นซ้ำไหม หรือว่ารถพี่เก่ามากๆแล้วมันยังพ่นได้ไหม ถ้าคุณสงสัยเรื่องนี้เหมือนกัน ผมมีตัวอย่างให้ดู นี้พามาชมงานพ่นกันสนิมรถป้ายแดง ภารกิจแรกของรถรีโวป้ายแดงคันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการกันสนิม รถใหม่ไม่เป็นสนิม จริงๆผมก็คิดแบบนั้นนะครับ แต่ว่ามันจะถูกต้องไหม แสดงว่าอายุรถไม่ได้มีความสำคัญ ไม่จำเป็นว่ารถที่เก่าแล้วช่วงล่างมันจะต้องผุเยอะ หรือรถที่ใหม่อยู่ คุณจะไม่จำเป็นต้องดูแลมันเลย สิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือเราอ่ะดูแลรถเราดีแค่ไหน ถ้ารถคุณดูแลตั้งแต่เริ่มต้นถึงมันจะอายุนานมากแล้ว แต่มันก็อาจจะยังไม่ได้ผุพัง ในทางกลับกันถึงรถคุณจะอายุยังน้อย ถ้าเกิดว่าขาดการดูแลมันก็สามารถผุพังได้รวดเร็วมากกว่ารถที่อายุมากๆด้วยซ้ำซึ่งค่าใช้จ่ายในการดูแลป้องกัน มันก็ถูกกว่าการที่คุณจะต้องไปซ่อมปะผุหรือเปลี่ยนชิ้นส่วนมากเลยนะครับ แล้วถ้าเราต้องการพ่นกันสนิมช่วงล่าง เราควรต้องดูเรื่องอะไรกันบ้าง คนส่วนใหญ่ที่ผมไปถามมาก็จะเทียบว่าราคาที่ไหนถูกกว่ากัน ก็ถูกอะนะ ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากได้ของถูกอยู่แล้ว แต่ต้องถามก่อน รถที่คุณกำลังใช้งานอยู่ซื้อมากี่บาท แล้วใจจริงแล้วอ่ะเราอยากได้การพ่นกันสนิมที่ราคาถูกที่สุดจริงๆเหรอ หรือเราอยากได้การพ่นกันสนิมที่มีการปกป้องที่ดี ถ้าคำตอบของคุณคืออยากได้การป้องกันสนิมที่ดีจริงๆ ผมแนะนำให้ดูเรื่องเหล่านี้ครับ หนึ่ง กระบวนการทำงานของเขาเป็นยังไง เขาล้างช่วงล่างให้ไหม เขาล้างยังไง เขาล้างละเอียดแค่ไหน เขาล้างรถให้เราไหม เขาคลุมผ้าป้องกันละอองสีติดตัวถังให้เราหรือเปล่า ถ้ารถเรามีของแต่ง เขาหุ้มป้องกันให้เราหรือเปล่า และเขาใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแค่ไหน การพ่นกันสนิมเขาทำอะไรให้เราบ้าง เขาใช้น้ำยาสูตรไหน มันมีข้อดียังไง ก่อนที่จะพ่น เขาลงน้ำยากัดให้เราหรือเปล่า เขาลงน้ำยาหยุดให้เราหรือเปล่า หรือเขาขัดสนิมพองให้เราหรือเปล่า แล้วเขาพ่นละเอียดทุกจุดหรือเปล่า หลังจากที่พ่นกันสนิมไปแล้ว เขามีการรับประกันยังไง เขารับประกันคุณกี่ปี มีการนัดตรวจติดตามบ้างหรือเปล่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าวันนี้คุณซื้อบ้านที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลย แน่นอนมันต้องสวย มันต้องดี มันต้องแข็งแรง แต่เมื่อเวลาผ่านไป สาม ปี ห้า ปี และบ้านหลังนั้นขาดการดูแล คุณคิดว่าสภาพมันจะเป็นยังไงครับ แน่นอนมันก็ต้องมีอะไรเสียบ้าง ไม่ว่าจะเป็นไฟขาดท่อน้ำรั่วก๊อกเสียรั้วขึ้นสนิม หลังคามีน้ำซึม ผนังมีรอยร้าว นี่ขนาดบ้านมันไม่ได้วิ่งไปไหนนะ แล้วรถที่คุณขับอะวิ่งไปไหนบ้าง หินกระเด็นใส่ใต้รถบ้างไหม ช่วงล่างไปขูดขีดอะไรมาบ้าง เฮ้ย ยังไงมันก็มีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายกับช่วงล่างจากการใช้งานของเราอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าต้องการคุณภาพของการป้องกันสนิมที่ดีจริงๆ ก็ควรจะเลือกร้านที่เขามีการรับประกันและการตรวจติดตามเป็นระยะนะครับ ไม่ใช่เลือกที่ราคาถูกจ่ายครั้งเดียวจบแล้วบอกคุณว่ามันจะดีตลอดไป สี่ เลือกร้านที่มีคนไปใช้บริการมาก แล้วก็มีคอมเมนต์รีวิวที่ดี เหมือนเวลาเราไปเที่ยวอะครับ ทำไมเราต้องไปดูว่าโรงแรมนั้นดีไหม โรงแรมนี้คนไปพักแล้วเขาว่ายังไงบ้าง ร้านไหนเป็นร้านอร่อยในละแวกนั้น คนที่เขาเคยไปใช้บริการแล้ว เขาก็จะบอกเราได้ระดับหนึ่งครับ ว่าร้านนั้นอะโอเคไหม แล้วสี่ข้อนี้จะรู้ได้ไง โอ้ ง่ายมากเลยครับ แค่เข้าไปดูในเพจ Facebook เขา YouTube เว็บไซต์ หรืออะไรที่เขามี ลองเข้าไปดูรูป ดูวิดีโอ ดูโพสต์ ดูรีวิว คอมเมนต์ต่างๆ หรือสาระต่างๆ ที่เขามีอยู่ แล้วก็ลองดูว่าอันไหนที่ทำให้คุณมั่นใจ แล้วก็ตอบโจทย์ที่ผมว่ามา ถ้าคุณคิดว่ามันคุ้มค่ากับการที่คุณจะจ่ายเงินไปกับสิ่งที่ได้รับ ก็ตัดสินใจทำครับ แต่ถ้าดูแล้วมันไม่คุ้มก็ไม่ต้องทำ ก็ฝากไว้นะครับ ถ้าคนรักรถคนไหนสนใจที่จะดูแลรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นการขัดสีลบรอย การเคลือบแก้ว การสปาภายใน การพ่นกันสนิม ที่ยูสไมล์คาร์แคร์ก็มีบริการครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องดูแลรถ ถ้าไว้ใจเรายินดีบริการนะครับ ขอบคุณครับ